สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะ ได้นำเหรียญของ <coughs> พระธาตุพนมนะครับที่ประชาชนทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ รู้จักกันดีนะฮะนับถือศรัทธากันมาอย่างยาวนานนะครับ นี่เป็นเหรียญ ของสมาคม พุทธศาสนานะครับ ที่มาประชุมกันทั่วราชอาณาจักร นะ ใน ในครั้งที่ยี่สิบหกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ การประชุมทุกครั้งนะน่าจะมีการสร้างเหรียญที่ระลึก นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกของพระธาตุพนมไว้ ให้เป็นที่ ระลึกไว้นะครับนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ยี่สิบหกนะครับทาง สมาคมพุทธศาสนาก็เลยจัดทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เป็นเหรียญลงยาครับ เนื้อเนื้อเป็นเนื้อกระไหลกระไหลทองนะครับด้านหน้าจะลงยา สีน้ำเงินแล้วก็ขอบนั้นจะเป็นสีขาว นี่คือด้านหลังนะครับ จะมีตา สัญลักษณ์ของศาสนานะครับ ธรรมจักรนะครับแล้วก็ มี สลักไว้นะเป็นการประชุมนะครับ ของสมาคมนี่นะทั่วราชอาณาจักร นะครับ สภาพสวยครับองค์นี้ ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ นะ เมื่อครั้งที่คนเฒ่าคนแก่ครับท่านไป นมัสการพระธาตุพนมนะครับก็ บูชาเหรียญที่ระลึกมาไว้นะครับ